พระคาถาหัวใจราชสีห์ หลวงพ่อจง พุทธสโร วัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มันภาวนาเจริญสติ เป็นมหาอำนาจ รวมถึงเมตตาบารมี กันตนกันภัย ดีนักแล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตะมัตถังปะกาเสนโต สัทธาอาหะ ไกรสรราชสีหะ วิยะอิมัง คาถาอาหะ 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 ตะมัตถังปะกาเสนโต สัตถาอาหะ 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 ไกรสรราชสีหะ วิยะอิมังคาถาอาหะ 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 ตะมัตถังปะกาเสนโต สัตถาอาหะ ไกรสรราชสีหะ วิยะอิมัง คาถาอาหะ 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 ตะมัตถังปะกาเสนโต สัตถาอาหะ ไกรสรราชสีหะ วิยะอิมังคาถาอาหะ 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 ตะมัตถังปะกาเสนโต สัตถาอาหะ ไกรสรราชสีหะ วิยะอิมัง คาถาอาหะ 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 ตะมัตถังปะกาเสนโต สัตถาอาหะ ไกรสรราชสีหะ วิยะอิมัง คาถาอาหะ